สวัสดีค่ะ ไหนใครที่ชอบเล่นโซเชียลบ้างคะ ยกมือขึ้น ไหนใครชอบเล่น TikTok บ้าง ยกมือขึ้น ไหนใครอยากมียอดฟอลเยอะๆกันบ้างนะ ยกมือขึ้นเลย ใครๆก็ชอบเนาะ มียอดฟอลเยอะๆ เดี๋ยววันนี้เอมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลใน TikTok กันนะคะ ไปดูวิธีการง่ายๆกันเลย ขั้นตอนแรกนะ เราก็ทำการแอดไลน์ของร้านไปก่อนนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินเลย อือฮึ แล้วก็รอแอดมินตอบกลับ สนใจบริการ ก็เราก็บอกไปเลยว่าเราอยากได้ผู้ติดตาม TikTok นะคะ แล้วก็ถามเขาไปว่ามีแบบไหนบ้าง เพื่อให้เขาแนะนำนะคะ นี่เขาก็บอกว่ามีทั้งต่างชาติทั้งคนไทยเลยเห็นไหมคะ อ่า แล้วเขาก็ส่งเรทมาให้เราดูนะคะว่ายังไง ราคายังไง ผู้ติดตามมีเท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยเลยเนาะ อ่า แล้วก็สนใจ หนึ่งพัน คนเนาะ ก็เลือกไปเลย หนึ่งพัน คนค่ะ โอเค เขาก็ส่งสแกน คิว อาร์ code มาให้เราเพื่อสแกนจ่ายเงิน อ่า อันนี้ก็ทำการสแกนจ่ายเงินเรียบร้อย อือฮึ อ่า แอดมินเขาก็ขอลิงก์กับเรานะคะ โอเค แล้วก็เข้าไปที่แอปของเราเลย TikTok เนาะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ อือฮึ แล้วก็ไปส่งให้แอดมินนะ เรียบร้อย อือฮึ ทีนี้ก็รอ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ อ่า โอเค แอดมินส่งยอดเริ่มของเรามาให้แล้ว มีอยู่ ยี่สิบ คนนะที่ติดตามเราอยู่ โอเค แล้วก็รอ รอ รอค่ะ อ่ะ อันนี้ก็มาเช็คผลงานเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ โอ้โห ผู้ติดตามเต็มเลย เห็นไหมคะ โอ้ย ดูสิ ดูสิ อันนี้คือผู้ติดตามต่างชาตินะคะ ก็จะมีแบบมาติดตามเต็มเลย โอ้ย เป็นคนจริงๆด้วยนะ ดูสิ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ก็คือรอแค่แป๊บเดียวได้แหละ เฮ้ย ดูยอดสิ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับวิธีการเพิ่มยอดฟอลใน TikTok ไม่ยากเลยใช่ไหม แล้วก็รอแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง เอาจริงๆนะ นี่รอไม่ถึงด้วย รอแบบแป๊บเดียวเปิดเข้ามาก็แบบ เอ้า มียอดฟอลเฉยเลยอะ อะไรอย่างงี้ ก็คือแบบ โอเค รอแป๊บเดียว ชิวๆ งานไม่ใช่รหัสด้วย ง่ายๆ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมแอดไลน์กันไปเยอะๆนะ